กรดไหลย้อนนอนยังไง มันก็มีข้อควรทำและก็ข้อแนะนำดีๆสำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ เตรียมตัวก่อนนอนนะคะก็คือให้ทานอาหาร ห่างจากเวลานอนอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง คือบางที1ชั่วโมงเนี่ยมันไม่พอ เพราะว่าร่างกายเนี่ยค่ะเขายังจำเป็นจะต้องย่อยต่อ ดังนั้นถ้าเกิดเขาย่อยได้ไม่หมด มันก็จะเหลือเป็นกากอาหารตกค้างอยู่ในกระเพาะ มันก็จะทำให้เกิดอาการอืดแน่นจุกได้ในช่วงกลางคืน 2 ก็คือออกกำลังกายเบาๆ ด้วยการเดินหรือการแกว่งแขนอย่างน้อย 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็อาจจะดูหนังฟังเพลงบ้าง ประการต่อมาคือการบริหารจิตค่ะ คือนั่งดูลมหายใจค่ะหลับตาบนที่นอนก็ได้ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ กั้นเอาไว้ 1 2 3 4 5 แล้วก็เป่าปากออกมา แบบนี้ นับให้ได้100 ครั้ง มันจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ได้รับออกซิเจน มากขึ้นคุณก็จะรู้สึกสบายและก็ผ่อนคลายมากขึ้น ก่อนนอนถ้าเป็นไปได้ แนะนำให้นวดท้องนะคะ ตามคลิปที่ดิฉันเคยแนะนำเอาไว้ค่ะ การนวดท้องก็จะช่วยให้ลมที่มันอาจจะอยู่ในตกค้างอยู่ในกระเพาะเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเคลื่อนตัวแล้วก็ออกมานอกร่างกายได้ ก็อย่านอนเกิน4 ทุ่ม เพราะว่าช่วงเวลา4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงที่ร่างกายเขาจำเป็นจะต้องมีการฟื้นฟูตับ ซึ่งตับเนี่ยค่ะเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยที่เขามีหน้าที่อยู่ในร่างกายเนี่ยกว่า 400 รายการ ดังนั้นเพียงแค่ตับป่วยรายการเดียวอวัยวะเดียวเนี่ยค่ะเขาจะพาน้องๆเขานะคะปอดม้ามหัวใจไตเนี่ยไปด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นค่ะดูแลตับดีๆนะคะ อย่าให้ตับป่วย ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยได้ก็คือนอนแต่หัวค่ำ แต่บางคนบอกอุ้ยดิฉันนอนตั้งแต่2 ทุ่มอันนั้นมันก็เร็วเกินไป ถ้ายิ่งเรานอนเร็วมากเท่าไหร่นะคะช่วงเวลากลางคืนที่เราจะตื่น ก็กลายเป็นว่าจะมาตื่นในช่วงตี 2ตี 3แล้วก็ไม่หลับ มันจะช่วยให้ร่างกายหลั่งซีโรโทนินก็ฟื้นฟูตับได้ด้วย จะช่วยให้เราผ่อนคลาย แล้วก็หลับสบาย นอกจากนั้นค่ะ ก็ยกหัวเตียง เป็นการยกขึ้นมาไม่ใช่เป็นการซ้อนหมอน2ใบที่ศีรษะไม่ใช่นะคะ แต่เป็นการยกลำตัวค่ะขึ้นมาคือถ้าเตียงของใครสามารถยกหัวเตียงขึ้นสูงได้ประมาณ 6-9 นิ้วค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้น้ำย่อยเนี่ยไม่เทมาที่หลอดอาหาร ก็จะทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องของการแสบคอเสียงแหบ แล้วก็มาทำให้ฟันเนี่ยสึกตรงนี้ก็จะช่วยได้ ก็นอนตะแคงซ้าย เพราะว่าการนอนตะแคงซ้ายเนี่ยก็จะช่วยให้กระเพาะเนี่ยค่ะมันหงายขึ้น พอกระเพาะหงายขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่ทำให้น้ำย่อยเนี่ยไหลมาตามหลอดอาหาร จะไม่ทำให้แสบคอแสบปากกันในตอนเช้า สุดท้ายค่ะ ช่างหัวมัน อะไรก็ตามค่ะที่เกิดขึ้นกับเรา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด และเมื่อมันเกิดแล้วเราก็ต้องยอมรับสภาพว่าการที่เรามีปัญหาสุขภาพในวันนี้ มันมาจากพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องของเราเมื่ออดีต เมื่อมันเกิดการเสียสมดุลไปแล้ว แน่นอนเขาก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย ตรงนี้เพียงแค่เขามาเตือนว่าเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นวันนี้เราแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณเนี่ยสามารถกลับมาสมดุลอีกครั้งในอนาคตอันไม่นาน การที่เราปล่อยวางผ่อนคลายจิตใจบ้างนะคะ ไม่ใช่ไปวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุ ไปคิดแต่เพียงว่าฉันจะเป็นอะไรไหมคืนนี้ฉันนอนเช้าพรุ่งนี้ฉันจะตื่นไหมอันนี้ไม่ใช่นะคะ การผ่อนคลายค่ะ ก็คือปล่อยวาง อะไรจะเกิดก็เกิด แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้แก้เราก็ได้ทำสิ่งที่ควรจะทำไว้ตั้งแต่ก่อนนอนแล้ว ดังนั้นวางใจให้ร่างกายเขาฟื้นคืน ร่างกายเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้าง เขาสามารถจะฟื้นคืนเมื่อมีปัจจัยถึงพร้อม เราก็ดูแลทั้งกายทั้งจิตทั้งอาหาร ทั้งยาทุกอย่างมาพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะช่วยให้สุขภาพของคุณหรืออาการที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยในวันนี้ ค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างไปจากการที่คุณกินยาเคมี ซึ่งยาเคมีเนี่ยค่ะ มันกินเช้านะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ากรดมันลดลงแล้วหายแล้ว ถามว่าหายหรือเปล่า ยังไม่หายค่ะ เพราะอวัยวะภายในค่ะ เขามีการเปลี่ยนแปลงเขาเสียสมดุลดังนั้นต้องใช้เวลาในการที่จะมาดูแลเขา ซึ่งถ้าเผื่อว่าเราดูแลด้วยวิธีการแบบนี้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้เราหายจากปัญหากรดไหลย้อนได้อย่างยั่งยืนว่ากรดไหลย้อนเป็นโรคที่เป็นแล้วหายได้ค่ะ ไม่ได้ต้องเป็นตลอดชีวิตอย่างที่ใครๆพูดกัน คุณคือหมอที่เก่งที่สุดค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ